สวัสดีครับ ผมนุกนะครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่า 5 รสชาตินะครับ ก็ <laughs> จะลองดูนะครับ ก็จะมีมาม่านะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ รสแกงเขียวหวาน กับรสเย็นตาโฟนะครับ แล้วก็รสน้ำตกนะครับ น้ำตกหมูนะครับ แล้วก็รสเกาหลีชีสนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีหมูยอนะครับ หมูยอผมตาซอสเผ็ดเกาหลีนะครับ มาครับ ว่าจะรสชาติเป็นไดนะครับ รสชาติมัน ซับๆแกงเขียวหวานหน่อยนะครับ ส่วนมากจะนักตั้งแกงเขียวหวานนะไปหอมกะทิหอมกะทิครับผม ลองทำกัน อร่อยครับผม ลองมากินหมูยอนะครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ เผ็ด แสบท้อง แต่เจ้าไม่ได้กินข้าวเจ้ามานะครับ นี่มื้อแรกเลยครับ แสบท้องเลยครับ เผ็ดครับ กินได้คำเดียวแสบท้องเลย มาม่าผมคงกินบ่ไหวนะครับ ยิ่งกินยิ่งแสบท้องนะครับผม มันก็อร่อยอยู่นะครับ แต่มันเผ็ดครับ กำสุดท้ายครับผม ครับก็อยากขอบคุณคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ จะได้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม